สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าเขาเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เออ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆที่บ้านเกี่ยวนะคะ เข้าไปเช็คที่หน้า bio ได้เลยนะคะ เขาเบื่อหน่ายความสัมพันธ์นี้ไหม เขาเบื่อหน่ายความสัมพันธ์นี้ไหม ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้ก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ Queen of Cups ค่ะ The Devil The High Priestess คุณมีความลับในใจเยอะแยะมากมายนะคะ คุณมีความรู้สึกในใจ คุณมี passion กับเขา แต่คุณมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เก็บไว้ในใจอาจจะไม่ได้บอกเขาในเรื่องความรู้สึกนะคะ นะ หรือความคิดความอ่านของคุณนะ หรือมองอีกมุมนึงเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบออกแนวแบบสายมูนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบผู้รู้หรือว่า เป็นผู้ที่แบบเดินสายที่เดินเดินในทิศทางของของของการศึกษาอะไรสักอย่าง เรียนรู้ศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุน้ำธาตุไฟค่ะ แล้วก็ธาตุดินนะจ๊ะ อ่ะมาดูพลังงานของเขากันนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร โอ้ไพ่กระเด็น King of Cups ค่ะ โอ้ยไม่ต้องดูต่อแล้วไหม โอ้ Four of Wands ค่ะ Milky Way อืม ไม่ต้องดูต่อแล้วป่ะ คุณมีพลังงานความเป็นคู่ค่ะ นะ ความรู้สึกของคุณกับเขามันตรงกัน ความรู้สึกของคุณที่มีให้เขา มันก็ตรงกันกับที่เขามีให้คุณนะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า คุณเป็นครอบครัวแล้ว คุณเป็นคนสำคัญแล้วอ่ะ เออ อนาคตมันจะต้องมีกันละกันอะไรประมาณนี้ เหมือนปักหมุดกันแล้วอะ ปักธงกันแล้วอ่ะนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ ธาตุดินก็มา เออ ธาตุดินก็มา เนี่ย ถ้าแบบเปิดพลังงานมาก็รู้เลยอะว่าแบบ เออ มันใช่ละ นะ มันใช่ละ แต่มาดูซิว่าเขาเบื่อหน่ายความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า Knight of Swords Temperance เป็นไร เป็นรักระยะทางไกลนะคะ Knight of Cups มีความคิดถึง มีการแบบ รักทางไกลจริงๆ แน่นอน ล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะ รักทางไกล Empress โอ้ยเลิศ ฉันแบบ คือต้องหยิบอะ ต้องหยิบอะ ต้องหยิบกระดิ่งอะ ไม่หยิบไม่ได้นะคะ นะ หนึ่ง มีพลังงานความเป็นคู่ค่ะ สอง รักทางไกล มีความรัก มีความห่วงหา มีความคิดถึงถึงกัน แล้วความรู้สึกมีโคตรมั่นคงเลยอะ แล้วบอกได้เลยว่า เขาไม่ได้เบื่อหน่าย เพียงแต่ว่ามันเหนื่อยแค่นั้นเอง มันเหนื่อยนี่อาจจะเป็นเหนื่อย เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรามันไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันแบบ มันเป็นรักทางกาย มันเป็น รักที่แบบ ต้องใช้เวลาหรือว่าต้องพยายามติดต่อสื่อสารกันอยู่เนืองๆนะคะ นะ ความรู้สึกมั่นคงกันมากๆนะคะไพ่ The Empress ก็มานะคะ King King กับ Queen of Cup ก็มา โอเลิศ Four of เอ่อ Four of Wands ก็มานะคะ The Empress ก็มาเลิศ คุณมีพลังงานของความเป็นคู่นะเขาไม่ได้เบื่อหน่ายค่ะ เพียงแค่เหนื่อยนะ คุณกับเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเบื่อหน่ายไหม ไม่ได้เบื่อหน่ายนะคะ ไม่ได้เบื่อหน่าย แต่คุณกับเขาอ่ะพร้อมอ่ะพร้อมที่จะแบบเออ proof กับ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคู่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนะน้อมรับคำทำนายกันไปเลยนะคะคำทำนายของเราค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นน้อมรับกันไปเลยค่ะนะคะ และที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสำหรับเนื้อคู่กันทั้งหลายบ๊ายบายจ้า